เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับยังอยู่กับก้อยรัชวินนะครับผมเมื่อกี้พูดถึงเรื่องละครที่เราแสดงด้วยเป็นละครบู๊ต้องมีฉากบู๊บู๊
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าฉากบู๊บู๊เรานึกถึงนี่ต้องทำอะไรได้บ้าง
บูก็จะมีเตะต่อย
เตะต่อยอ่าธรรมชาติ
แล้วก็ยิงปืน
ยิงปืน
อืม
แม่นไหม
ก็ใช้ได้อยู่นะคะ
ในละครต้องมียิงปืนไหม
มียิงปืนค่ะ
วันนี้นี่ผมมีปืนอัดแก๊สมา
เอ อ
ไม่อันตรายนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ไม่ใช่ปืนจริงนะอืม
ไม่ใช่ปืนจริงครับผมเป็นปืนอัดแก๊สนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาทดสอบความแม่นของก้อยอ่า
โอ้
ให้พี่บอยยืนเลย
เฮ้ย
เออดี
ไม่เอาไม่เอากติกาคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีขวดมีกระป๋องตั้งไว้
มีเป้า
ค่ะค่ะ
แล้วให้น้องก้อยยืนตรงนี้ตรงนี้นะ
อ่านี่นี่
นะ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 แล้วก็ตรงนี้ถือเป็นเส้นนะแล้วก็จะเอาขวด
แค่นี้นะวางแค่นี้นะ
ท่านนั้นแล้วก็ให้ก้อยยิงแล้วกันเอาขวดมา
ครับมาเริ่มจากขวดก่อนเลย
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห โอ้โหเป็นไง
แม่นมาก
มากอ่ะอ่าต่อต่อไปเป็นอะไรครับ
มาต่อไปเอ่ออ้วนๆป้อมๆหน่อยแต่เล็กลงมา
หนึ่ง สองสาม
โห ไกลมากแม่นมากเต็มเนี่ย
ยอดตายแล้วคุณบอย เล็กจิ๋วเดียวจะโดนไหมนี่ อันนี้ยาวแบบยาวแบบ
อันนี้เป็นตุ๊กตาทหาร
อันนี้ อันนี้ยากมากขอเล็งตรง
โอ้
ไม่เอา
นี้เลย
เฮ้ย
ยาวแบบตรงเอาตรงแล้วเฉียงนี้
ตุ๊กตาทหาร
อันนี้บอกเลยว่าถ้าก้อยยิงได้นะโอ้โหพี่นับถือเลยอ่ะ
หนึ่ง
ไม่ใช่สมาธิ
สอง สามครับ โอ้โห
เอาละ
ท่านนักยิงปืนทีมชาติเลยเนี่ย
นับถือเลย
นับถือมากแต่ว่าก่อนที่พี่นับถือพี่ขอลองพี่บ้าง
จะบอกว่ายิงเป็น
โอ้โห
เอาเลยพี่ลิกกี้อ่ะเชิญเลยค่ะ
หัวเราะหน้าเตะคอหลุด
ตำแหน่งเดียวกันเลยพี่จะบอกให้พี่เอาพี่พี่ไกลกว่าก็ได้อะ
ก่อนยิงอ่ะ ไกลกว่าด้วย
เออ
เอางี้งั้นผมมีอีกกระป๋องหนึ่งให้พี่ตุ๊กกี้นะครับ
มาเลย
ระดับกลางๆแล้วกัน นะเล็กไปเดี๋ยวไม่โดนเดี๋ยวขายขี้หน้าเขา
ผมว่าอันใหญ่ก็พอมั้งเครื่องรางไม่ค่อยแม่นโอ้
โอ้โห ดูท่าก็ชนะแล้ว
ท่าเยอะซะด้วย
แหม
พร้อมนะพร้อมนะ
ยิงปืนอย่างกับเต้นบัลเล่
พร้อมนะ
ต้องขอก่อนด้วย
นับเองเลยนะ
พร้อม หนึ่ง สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ซ้ำเลย
ยิงแล้วเบาเอเลยเบาเอเลยนะ
อ๋อทำไมอ่ะ
เอแรงอ่ะ
แอร์แรงแอร์แรง
เอาใหม่ร้อนไงขออีกขออีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะ
ออกไข่วะเนี่ย
ทำไมต้องเออบอกใคร
บอกตัวเองสติมันต้องเตือนสติตลอดเวลา
เออ
ฟังนับนะ
อะไรวะต้องบอกตัวเองเนี่ย
อะไรวะ
นับ
ต้องบอกตัวเองมีสตินับแล้ว หนึ่ง สอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
แอร์ก็เมาแล้วอ่ะ ก็เมาแอร์แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รู้แต่กระป๋องกระป๋องไม่ดีเปล่า
อะไร
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบ
ขอ
เฮ้ย
ขอทีมงานปิดกระป๋องด้วยเพราะกระป๋องอาจจะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
อ้าว
ไอ้น้องออกมานี่ดิ เฮ้ยออกมานี่ดิ
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้
ๆเออเออนี่คืออะไร
ไอ้ฟู ไอ้ฟู ตอนไม่บอกเลยฟู ตอนซ้อมรับเท่าไหร่ ตอนซ้อมแบบหนึ่งสองสามซ้ำน่ะค่อยดึง
ไม่รู้ตื่นเต้นน่ะ
ไม่ได้ออกทีวีไม่ได้ออกทีวีแต่ตื่นเต้นทำไม
นับอะไรนะสอง
ซ้ำคำว่าซ้ำเนี่ยดึงเลย
เอาใหม่ได้ไหมโอ้ไม่บ้าเลยล่ะ ไม่ต้องแล้ว มานี่เลยมานี่เลยแล้วบอกว่าแม่ มานี่เลย
เออเอออยากเป็นคนมีความสามารถบ้าง
เอาละครับผมว่าช่วงนี้นะครับไปชมละครดีกว่านะมีละครรออยู่ครับ
อ่า ไป
แท็กซี่แท็กซี่ฮาเฮ
เออวันนี้เงียบจังเลยนะเนี่ย
ตามคันข้างหน้าไปเร็ว
ฮะ
ตามคันข้างหน้าไปเร็วสิ
คันไหนอะครับ
คันหน้าไงเร็ว
คันหน้าอย่างเงี้ยฮะเกาเกาเกาแล้วก็เกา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 
ตลกกับเจ้าหน้าที่เหรอ อย่าเดินเข้าหาหรือไงตามไปเร็ว
โอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมต้องฟ้องคุณตำรวจคนสวยกลับแล้วครับข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวหัวใจผมให้ไร้อิสระภาพ
แท็กซี่นี่ตลกนะ
โอ้ยคุณตำรวจอะเอาอะไรมาจี้เอวผมเนี่ยนั่นนั่นนั่นนะโอ้ยอุ้ย ปืนนะครับเอองั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบไปครับตามคันข้างหน้าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้
คุณตำรวจนั่งสบายใจแล้วนะครับ
ตามไปเลย
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับไปนะครับโอ้โห จับได้เลยนะครับ
นี่อยู่นิ่งๆสิ
โอ้
จับยากจับเย็นกัน
นิ่งแล้วนะครับคุณตำรวจ
ฉันไม่ได้พูดกับคุณฉันพูดกับโจร
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับผม โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับแหมตำรวจสวยๆแบบเนี้ยผมมายินดีช่วยครับ เออว่าแต่ว่าผมเองก็ช่วยทางการจับคนร้ายได้มันก็น่าจะมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอก
<laughs> ผมไม่ได้หวังอะไรหรอกครับ
ฉันเตรียมไว้ให้คุณแล้วล่ะ
โอ้ดีจังเลยนะครับ ใส่แบงค์พัน <laughs> ผมก็ไม่อยากได้แต่ไหนแล้วครับเฮ้ย เออเออใบสั่งนี่ครับคุณตำรวจ
ใช่สิ
อ้าว
นี่เป็นใบสั่งข้อหาที่คุณขับรถฝ่าไฟแดงไงล่ะ
อ้าว โอ้
ใช้ความเร็วบนทางด่วนเกินแปดสิบ
สองใบ
แซงในเส้นทึบ
ครับ
ขับรถในช่องบัสเลน
ครับ
กลับรถในที่ห้ามกลับ
อุ้ย
ขับรถตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด
อู้
และสุดท้ายขับรถประมาทและหวาดเสียว
คุณตำรวจครับ ผมก็พยายามช่วยคุณตำรวจจับคนร้ายนะครับ
อ๋อ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้บอกให้คุณขับรถผิดกฎจราจรนี่คะ
มันไม่ใช่ความผิดผมนะครับผมก็ทำตามคำสั่งคุณตำรวจนะครับ โอ้มีอีกแล้วครับเนี่ย
นี่
โอ้
ข้อหาขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงานรับไป
ผมนี่แหละครับขัดขวาง
ใช่
โอ้เยอะขนาดนี้
อย่าลืมไปจ่ายค่าปรับแล้วกันนะ
เอาอย่างนี้
ฉันไปละ
ผมไม่จ่ายแล้วครับเก็บไว้ต้มกินดีกว่าครับ
เจอกันที่โรงพัก
ครับ เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ
ไอ
เออเอาไอ้ฆาตกรไปด้วยเถอะครับ
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไปครับ
เร็ว
โอ้
ลงมาเร็ว
โอ้ โอ้โห มาเป็นพัดเลย ไม่ต้องซื้อพัดแล้วเรา สบายตัว
ลิป ฮาเฮ
สยโยได้ขึ้นลิฟต์แล้ว อ้าว ทำไมมีที่แขวนเสื้อด้วยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โทษทีค่ะคุณจะลองเสื้อหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
ถ้าไม่ลองก็ออกมาค่ะฉันจะลองค่ะ
คุณจะลองเสื้อในนี้เหรอครับ
ก็ลองในนี้สิคะจะให้ลองที่ห้องส้วมหรือเปล่าคะหรือยังไงให้ลองออกมาค่ะ
เชิญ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 ครับ
ฮะ
ลิฟต์ลองเสื้อ